วันนี้ผมมากับแขกสุดพิเศษนะครับ มากับแขกคนนี้ครับคือชื่ออะไรครับ
มาจากช่อง Hyperlink UDSM ครับ
<laughs> โอเคครับ แล้วผมจะมาเอาชีวิตรอดกับเขานะครับ อ่ะ คุณครับมาตัดไม้กันก่อนนะ เริ่มจากการมาตัดไม้กันก่อน โอเคครับ
<laughs>
ผมมีที่นอนของคุณโตเมื่อวานเนี่ยครับคุณโตเมื่อวาน คนนี้ก็เป็นคนที่พิมพ์ชื่อในช่องผมบ่อยมาก ผมก็เลยเชิญเขามาเข้าร่วมรายการนี้นะครับ คือบางทีเกาะนี้อาจจะไม่มีแค่พวกเราสองคนก็ได้ บางทีอาจจะมี monster หรืออาจจะมีสิ่งลี้ลับก็ได้ครับ เดี๋ยวทำไมคุณ นิ่งงั้นนะครับว่าเข้าบ้านกันดีกว่าครับ
ตัดไม้แต่ไม่ได้ไม้วัด
ไม่ได้ไม้ ไม่หมาของเขาคุณโตไม่ใช่คุณโตเลยผมเรียกพี่ ผมเล่นกับคุณโตบ่อยมากผมเรียก เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย creeper บรอกโคลี่ บรอกโคลี่ สวยแล้วไง สวยแล้วไง ไอ้เหี้ย มาอยู่ในนี่ก่อนมาอยู่ในนี่ เฮ้ยบรอกโคลี่ บรอกโคลี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยบรอกโคลี่ แม่งเต็มหน้าบ้านกูเลย ตื่น ตื่นแล้วคุณ เฮ้ยบรอกโคลี่ เฮ้ยบรอกโคลี่ บรอกโคลี่นั่งเรือ เฮ้ยบรอกโคลี่บรอกโคลี่ ช่วยผมด้วยผมจะตายผมจะตายจะตายผมจะตาย
ที่ไหนนะ ผมเน็ตแรงผมช่วยไม่ได้
เน็ตไม่ดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมว่าเรานอนเถอะครับ
ผมตาย
ว้าว
ผมตายเก็บของก่อนไอ้ตูบช่วยเลย
ผมตายไหมน่ะ
ผมไม่ตายผมรอด
ผมตายไหม
ไม่ตายไม่ตายผมรอด ผมอยู่ในถ้ำผม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใครพิมพ์อะไรวะนะ it's อะไรเนี่ยคุณอ่านให้ผมด้วยเนี่ย
มีคนนอน
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครนอนเฮ้ย เฮ้ย Enderman เออ เออ Enderman นี่ Enderman Enderman Enderman
ผมเพิ่งรู้ว่าผมตาย
เออ Enderman เออเกือบตายแล้วไงเออเออเออ
คุณผมได้ยินเสียงหมาคุณได้รับบาดเจ็บ
เออเออเออ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวเงียบทำไมอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปคุณเงียบอ่ะ
ผมตาย
คุณตายเหรอ ผมโดนEnderman มันฆ่าผม เออเออ
นอน
เออไม่ไม่ไม่ Enderman มาไม่ได้ เดี๋ยว มาทำไมผมเห็น creeper สังเกตเห็น creeper ตะกี้นี้ ท่านผู้ชมว่าใครสังเกตทันไหมครับว่าเห็น creeper ตรงนี้